คนประสบความสำเร็จสำเร็จท่ามกลางปัญหา คนที่ไม่ประสบความสำเร็จแม้ไม่มีปัญหา เขาก็ไม่สร้างความสำเร็จครับ หลายๆ คนต้องการความสำเร็จ หลายๆ คนลงมือทำแต่ก็มีหลายๆ คนครับที่รอคอย รอโอกาสครับ ทั้งๆที่บางครั้งโอกาสอยู่ตรงหน้า แต่ว่าเรามองไม่เห็นนะครับ เรื่องหนึ่งที่หลายๆ คนเนี่ยมักจะพูดถึงเนาะผมได้ยินบ่อยมากเรื่องของการที่ถ้าเกิดว่าเขาประสบความสำเร็จขึ้นมานะ เขาบรรลุเป้าหมายของเขาขึ้นมานะ เขาจะทำสิ่งนั้น เขาจะทำสิ่งนี้นะครับ คือเขาจะแบ่งปัน เขาจะให้ เขาจะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้คนเยอะแยะมากมายเลยครับ สังเกตดีๆนะครับว่ามีหลายๆงานเลยครับ หลายๆงานเลย ที่เราเองเนี่ยมีบทบาทเป็นเพียงแค่ผู้ใช้บริการ หรือว่าเราเป็นลูกค้านั่นแหละครับ จะมีกี่งานครับที่ในขณะที่เราเป็นลูกค้า ในขณะที่เราใช้บริการเนี่ยตัวเราเองก็สามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้คนได้ด้วย บางคนบอกว่าอยากประสบความสำเร็จเพื่อจะได้ช่วยเหลือผู้อื่นทำไมเราไม่สะสมความสำเร็จของเราในขณะที่เราช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วยล่ะครับ มีหลายๆงานนะครับที่เราสามารถสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างความสำเร็จเคียงคู่ไปกับการที่เราเนี่ยได้ช่วยเหลือผู้อื่นไปได้ด้วย งานเหล่านั้นก็คือ Network Business ไงครับ แต่หลายคนยังมองภาพของธุรกิจนี้ไม่ออก หรือว่าติดอยู่กับภาพลบๆ เปลี่ยนทัศนคติเรื่องนี้ก่อนครับ อย่างน้อยที่สุดคือ ผมว่าก้าวแรกที่สำคัญที่สุดคือการเปิดโอกาสให้ตัวเองครับทำความเข้าใจจริงๆก่อนแล้วตัดสินใจไม่ช้าเกินไปครับ